บ่เคยบ่เคยเบิ่งรถมือสองอยู่ร้านเลยเลยก็คือ เห็นตัวนี้ก็คือดูเลยค่ะเห็นคันนี้แล้วคือแบบชอบเพราะว่าฟังก์ชันมันเยอะมาก บ่เคยบ่เคยเบิ่งรถมือสองอยู่ร้านเลยเลยก็คือ เห็นตัวนี้ก็คือดูเลยค่ะ เห็นคันนี้แล้วคือแบบชอบเพราะว่าฟังก์ชันมันเยอะมาก ก็ออกง่ายอยู่เด้ออกวันออกวันอังคารเนาะอ่าส่งเรื่องวันอังคารเนาะ น้องเขาก็รีบไปเซ็นสัญญาเลย แล้วทีนี้ก็วันนี้วันศุกร์ก็ได้รับรถแล้วค่ะก็ไว
นะคะ ลูกค้าจ่ายแค่ ห้า บาทนะคะ ได้รถมาด้าปี สองพันสิบแปด สวยๆกลับบ้านนะคะ
วันนี้ได้รถสวยไหมคะ
สวยค่ะ เหมือนคนขายเลย แล้วก็เหมือนคนรับรถด้วย
โอ้ อ่าวันนี้ลูกค้าสวยมากเลยลูกค้ามาจากที่ไหนคะ
อุบลนี่แหละค่ะ
เป็นไงบ้างคะออกรถยากไหมคะ
นิดเดียวเอง รอแค่สองวัน ถ้าใครอยากได้รถเร็วรถไวมาที่นี่นะคะ NUMUBON CARCENTER ค่ะ ออกรถ ห้า บาทนะคะ รับเงินสดกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ที่ NUMUBON CARCENTER นะคะ ก็ พี่กล้วยก็ใช่ไหมน่ารักน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
Okay. Yeah.